ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ Piewsuay อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะเปียวก็จะมาแต่งหน้าค่ะ โดยที่เปียวจะใช้ของถูกและดีนะคะ วันนี้นะคะเปียวก็จะแต่งหน้าด้วยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ
เราก็จะมาเริ่มกันที่ BB MATTE CUSHION เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้เป็น cushion เนื้อ matte นะคะทุกคนไปเลือกมาเป็นสี medium beige ค่ะ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นเนื้อ matte ปกปิดกันเหงื่อกันน้ำนะคะ อยู่ติดทนนานตลอดทั้งวัน แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาจะแถมพัฟ cushion มาให้ด้วย คือเบลว่ามันไม่ work อะค่ะ เบลก็เลยแบบขอไม่ใช้ดีกว่าเนาะ cushion ตัวนี้นะคะ ราคาถูกและดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวนี้เปียวซื้อที่เซเว่นนะคะ ซองละ ห้าสิบเก้า บาทหรือ สี่สิบเก้า บาทไม่รู้จำไม่ได้อะค่ะ คือเปียวก็สนใจแบบว่าเออมันเป็นแบบเออความ matte ปกปิดอะไรงี้ก็เลยซื้อมาลองไฮไลท์กรอบหน้าเหมือนเดิมค่ะ ใช้เป็นของ Sleek Makeup นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ เป็นเนื้อครีมนะทุกคน เปียวก็จะป้ายลงไปบริเวณแก้มนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้แปรงนะคะ blend สีออกให้เป็น contour นะคะ เก็บเหนียงเก็บแก้มกันนิดนึงเนาะ ฟาดไปเลยจะฟาด ถ้าใครไม่ชอบฟาดหนักขนาดนี้ก็เบาได้เบาจ้า จากนั้นค่ะสร้างไฮไลท์ที่จมูกด้วยนะคะ โดยใช้เจ้าตัว contour ตัวเดิมค่ะ ลงไปเลย จากนั้นนะคะเปียวก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ L'Oreal นะคะ ไฮไลท์บริเวณใต้ตาสันจมูกหน้าผากแล้วก็คางนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นจุดรับแสงของใบหน้าให้มีความสว่างขึ้นหน่อยเนาะ แป้งที่ใช้เซตรองพื้นวันนี้นะคะ เปียวเลือกใช้เป็นแป้งของศรีจันทร์ค่ะทุกคน ตัวนี้คือดีมากทุกคนแบบเนียนมากแล้วก็คุมมันอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เปียวก็จะใช้พับแยกนะคะ ลงไปที่บริเวณผิวหน้าค่ะ แป้งศรีจันทร์คือดี no sponsor จ้า ต่อไปเป็นขั้นตอนของการเขียนคิ้วค่ะ เราจะเริ่มที่นำแปรงนะคะ มาปัดฝุ่นออกจากขนคิ้วของเราก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เปียวก็จะใช้เป็นเจลเขียนคิ้วนะคะ ตัวนี้คือเปียวใช้มานานมากทุกคน และเปียวก็ชอบเขียนคิ้วแบบเจลเขียนคิ้วมากๆด้วย เพราะว่ามันจะทำให้คิ้วของเรานะคะ คมกริบสายฝอแบบฟาดๆเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เปียวจะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นของ Bro It นะคะ ใช้สีดำนะคะ เติมไปที่บริเวณหางคิ้วแบบนี้นะคะ เติมไปแค่บริเวณหางคิ้วนะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งไปถึงหัวคิ้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เปียวก็จะใช้แปรงเขียนคิ้วที่สะอาดสะอาดนะคะ ปัดบริเวณหัวคิ้วนะคะ เบลนให้หัวคิ้วของเราฟุ้งๆแบบนี้นะคะ มาสคาร่าปัดขนคิ้วของเปียววันนี้นะคะ เปียวใช้เป็นมาสคาร่าปัดขนตา นั่นก็คือ Maybelline New York ตัวนี้นะคะ คุณภาพดีราคาถูกค่ะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ ในส่วนของสันจมูกยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เปียวจะขอใช้แบบฝุ่นนะคะ ไฮไลท์ไปที่บริเวณสันจมูกอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อสร้างมิติลี้ลับ ใครที่ปีกจมูกกว้างแบบเปียวนะคะ นี่เลยไฮไลท์ลงไปเพื่อสร้างมิติอีกด้วย จากนั้นค่ะทุกๆครั้งก่อนแต่งหน้านะคะ เปียวก็จะลงคอนซีลเลอร์ไปที่บริเวณเปลือกตาก่อน เพราะเพื่อให้สีอายแชโดว์ติดทน และ palette ตาวันนี้นะคะ เปียวเลือกใช้เป็นของ โอ ดี บี โอ ค่ะ ตัวนี้คือสี shimmer สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนของการแต่งตาเปียวขอไม่อธิบายอะไรมากนะคะ ก็คือว่าเปียวก็จะใช้เป็นสีแดงเข้มนะคะ ลงไปที่บริเวณหางตาเพื่อบล็อกตาแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเปียวก็จะ blend สีที่เหลือที่ติดอยู่ในแปรงนะคะ ไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตาตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปียวก็จะใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ จิ้มลงไปที่บริเวณกลางตาไปจนถึงหัวตานะคะ นั้นเปียวก็จะใช้เป็นสี glitter นะคะ ลงไปที่ตรงที่เราลงคอนซีลเลอร์ไว้นะคะ วิธีนี้นะคะ การที่เราลงคอนซีลเลอร์ไว้แบบนี้นะคะ พอเวลาเราลงเจ้าตัว glitter ค่ะ มันยิ่งจะทำให้สี glitter ของเรานั้นดูสวยดูสดดูสว่างมากเลยค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะ เปียวก็จะใช้แปรงนะคะ blend ในส่วนที่เหลือให้ดูละมุนเข้ากันค่ะจากนั้นค่ะกรีดอายไลเนอร์ไปใช้เป็นตัวเดิมเลยนะคะของ Mistine วันนี้เปียวจะ wing หางออกไปยาวๆหน่อยนะคะ ตามคลิปเลยค่ะจากนั้นในส่วนของใต้ตานะคะ เปียวก็จะใช้เป็นสีเดิมเลย ลงไปที่บริเวณหางตาแล้วก็ขอบตาล่างนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใช้เป็นสี shimmer ตัวเดิมนะคะ ลงเป็นน้ำตานางเงือก มาสคาร่าวันนี้เป็นของ Maybelline New York รุ่นนี้เลยค่ะ ขวดสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ก็ดีไม่แพ้กับตัวอื่นเลยนะทุกคนปัดมาสคาร่าเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่ขาดไม่ได้ก็คือติดขนตาปลอมจ้า ปัวๆไปเลย พาเลตปัดแก้มวันนี้ขอ proud to present นิดนึงนะคะ มีทั้งหมด หก หลุมและก็ หก สีค่ะทุกคนคุ้มมาก ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวพาเลตปัดแก้มตัวนี้นะคะ ไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะ ไปทำคลิปรีวิวไว้ให้ด้วยสีปากวันนี้เป็นของ Maybelline New York รุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะทุกคน สีสวยมาก เบลก็จะลงไปบริเวณริมฝีปากก่อนนะคะ หนึ่งรอบแบบนี้จากนั้นค่ะเบลก็จะใช้พับที่มีแป้งติดอยู่นะคะ กลบลงไปในสีปากอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ใช้ลิปสติกตัวเดิมนะคะ ทาเพิ่มเติมลงไปอีกหนึ่งรอบจ้า ไฮไลท์หนังปลาทูค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ลงไปบริเวณโหนกแก้มนะคะ จมูก คาง แล้วก็หน้าผากเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความพุ่งของกระจับปากนะคะ เปียวก็จะใช้ไฮไลท์จิ้มๆลงไปจ้า
Finish ลุคไปทำงานลุคนี้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชอบหรือเปล่า นี่เลยนะคะ เปียวติดขนตาแบบสายฝอฟาดฟาดเลยนะทุกคนตัวนี้คือแบบสวยมาก อันที่จริงแล้วอ่ะนางจะเป็นแพรแบบออกมาอย่างเงี้ย เออแบบโอ้มันสวยนะทุกคนดูดิมันสวยมากแต่ว่าเปียวอะปัดในส่วนของหางมันออกนะคะ ประมาณสองช่อเนาะเพื่อที่แบบว่าจะเอามาติดตรงแบบให้มันเป็นให้มันได้เป็นประมาณนี้นะคะ คือแบบอูดีสวยเลยแหละ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Piewsuay ไว้ด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากให้เปียวแต่งหน้าออกมาในลุคไหนอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ